สวัสดีครับ น้องเอมาแล้ว
พี่แก้วก็มาแล้ว
<laughs> ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องพี่สาวแล้วนะครับผมแล้วงานปุ๊บกับมาปั๊บเลยนะครับผมเพราะว่าฟ้าวมาเอื่อยเฮ็ดแนวกินแนวอยู่แนวกินบอกว่าฟ้าวมาฟ้าวมาว่าสั่นเดี๋ยวมันสิค่ำสิมืดว่าสั่นกะมื้อนี้ก็เตรียมต้อนรับอย่างดีครับผมก็อยู่กับพี่สาวแสนสวยของเรานะครับ
สวยมากเลยค่ะ สวยจนเหี่ยวค่ะ
<laughs> ไม่เหี่ยวศัลยกรรมได้ค่ะ
ไม่ชอบเลยหน้าหนาวนี่มันติดมันแตกเขิบแตกเขิบ
หน้าหนาวเขาบอกว่าต้องหาคนกอดนะครับ
ไว้ไว้ ไว้เหรอ
ตอนนี้ก็คือกำลังกัน เชียร์ค่ะกำลังแบบว่ากินน้ำเก๊กฮวยค่ะ แบบว่า เดี๋ยวห้องไปเบิ่งอาหารกันเลยค่ะว่าจะเป็นจังไดนะครับพี่น้องไปเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
เบิ่งผักพี่น้อง ว่ามันอยู่ตลาดสด คุณนะ คุณนะ ต้อนรับน้องสาวแสนสวยบังดู จักว่าอันนี้ต้มเนื้อบ่ค่ะ
ต้มเครื่องในจ้า
ต้มเครื่องในค่ะ
สดฮ้อน
สดฮ้อนๆอันนี้กุ้งเผา คุณนะ หอยแมงภู่ หอยนางรมโอ้ย
น้องฉันมาแต่ตัว
มาแต่โตอีหลีพี่น้องบังเด้อ
มาแต่ตัวแล้วมันโอ้โหยุ่งยาก ฉันจะไม่เจอแกอีกแล้ว
<laughs>
ฉันต้องมายุ่งยากทำกับข้าวให้แกกิน
แต่มาหุงเยาะเยาะอยู่พี่น้องแต่ว่าขอแพนไปด้วยค่ะ
ฉันต้องมาทำกับข้าวให้แกกินฉันจะไม่คบกับแกอีกต่อไป
<laughs> เอื้อยคอยเอื้อยคอยเอื้อยสุดที่รักคอยบังเด้อ นี่กระเก็กห้วยค่ะมา
มาเอาไปเด้อไปสิมาเอาไปเอาไปเด้อ
<laughs> บ่มีไผเอาละค่ะ
จะคบนะจะคบด้วย
มา เลี้ยงบ่ไหวดอก ไผเลี้ยงได้มาเอาไปเลี้ยงในเด้อค่ะ ลงเลยแต่มาหุงเยาะๆอยู่พี่น้องเดี๋ยวกำลังมาพี่น้องแต่มาหุง
เข้มเข้มมัน
เอามาโลด
คือเข้ม
<laughs>
โอ้ยว่าสิเจ็บแปบๆจักหน่อยละ
บ่ให้น้องต่ำ ได้ไหมอยากโซ่ฝีมือให้น้องกินมาสั่น
ก็ว่าน้องเมื่อยเนาะ มันว่าเมื่อยก็บ่อยากใส่แล้วเนาะที่แรกก็ว่าสิทานล่ะ
คุณนะพี่น้องมาเด้อครับมาเด้อคุณนะพัก
นี่เด้อค่ะเด้อ นี่เด้อค่ะมาแล้วค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อนี่เด้อ
ตำหมักฮง
ฝีมือพี่ใบนาดพี่ใบนาดแต่ไม่มีน้ำอ้วนยั่ว
เบอร์นี้หมึกกรอบความตำหมักฮงแต่ขี้ที่แท้
มีสินี่ไงบกกอกแต่ไม่ได้ใส่ในมัน
น้ำก็มี
ใส่แต่เปลือกมันไม่ใส่ในมัน
พี่น้องพนะ
น่ะช่วยไม่ได้เพราะแกฉัน
อันนี้อะไรคะกุ้ง
อัน ใช่ค่ะกุ้งหงายท้องค่ะ
ไก่ทองนะคะอันนี้หอยแมงภู่บงพี่น้องอาหารเต็มอาญะรวมถึงอาสนางรอหน่อยค่ะ
มาเด้อมาเด้อนักเรียนทุกคนเด้อมากินกับพี่แก้วกับแม่พอเด้อ
สนางรอค่ะ อันมื้อนี้บ่ได้แต่งหน้าด้วยค่ะ เพิ่นก็เลยยังไม่ได้อยากออกกล้อง โอเคนะคะ เดี๋ยวขอกินก่อนนะคะ มากินพี่น้องมากิน
มามานี่ตำบักหุ่งเห็นบ่นี่ คุยยังไงนี่คุย
คนนะ มาเด้อนักเรียนทุกคนค่ะ ยูยี่ตะขบหมามุ้ยมะขามมูมูโคล่าลูกปลาอึ่งอ่าง
กาแฟ
กาแฟ อย่างอีกคะ
ลูกปลา
ประธาน
ลูกออส อึ่งอ่าง
ตอนนี้อยู่กับ ประธานค่ะตอนนี้แม่พ่ออ๋อยอยู่กับประธานเด้อ นี่มาพี่น้องมามา
เด้อต้มน้ำไม่ไล่ก็ตำบักหุ่งมาเด้อ
ต้มน้ำใหม่ไล่พี่น้อง หอยแมงภู่
ตำบักหุ่งกับฝีมือพี่ใบนาดนี่ละแซ่บจนลืมผัวคนละ
แสบลืมผัวนัวลืมกิก กินเข้าไปผู้ใดอยากนัวลืมกิกผู้ใดอยากนัวร่วมผัวก็กิน นะพี่น้อง อันน้องเอียนตั้งกล้องบ่ได้นะครับก็เลยจะเสียง
นี่นี่นี่ อึ่งอ่างเอากุ้งมายั่วเฮามันบ่เหมือนหมู่บ้านป้าพ่อใหญ่ซุกไปกินกุ้งใหญ่ๆยั่วเฮามันบ่
เออ
วันนี้ฉันก็กิน
โอ้ตาย <laughs> อันว่าได้เมาเบียร์ด้วยพี่น้องแต่ว่าไปแล้วนึง
กุ้งจุ่มแล้ว
กุ้งจุ่มแล้ว นี่แม่พ่ออ๋อมายามประท่านค่ะ กินค่ะ
โอ้ยต้มกันไงแซ่บครับ
ยั่วๆค่ะ เอาล่ะพี่น้องเอาตามพ่อหอมปากหอมคอนะคะมันอาจจะอัดบริโดนเด้อเพราะว่าเดี๋ยวขอแม่พ่อออกเป็นการส่วนตัวก่อนนะคะ จะได้กินข้าวว่าพื้นก่อน <laughs>
ว่าเพื่อนไปเมื่อนี่
เออ
เอาไปดิ
เอาผู้ใดก็เอาเลยละเอาขอหลังไม้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวคุยธุระกันก่อนนะคะบริพ่อเอื่อยเพิ่นโดนบริพ่อประท่านโดนขอกินข้าวกินน้ำให้มันสมปากสมคอเพราะเมื่อยหลายค่ะเมื่อนี้แบบว่าอยากอัดคลิปเดี๋ยวแบบเว้าเรื่องส่วนตัวไปแล้วมันจีนู่นนี่นั่นอีกนะคะเดี๋ยวขอกินข้าวแบบแซ่บๆก่อนพี่น้องเอาละพี่น้องเดี๋ยวพอกันไหมจ้า